วิทยาเลาหกุลฮะโค้ชเฮงครับสวัสดีครับคุณวิทยาครับ
เออสวัสดีครับ
อ๋อครับครับสวัสดีครับผม
เป็นไงฮะบรรยากาศดูวุ่นวายไหมหรือราบเรียบ
เออ มันก็วุ่นวายอะครับผม
วุ่นวายเหรอ
ครับ
คือยังไงฮะ
เออ
ซึ่ง ที่ญี่ปุ่นก็เพิ่งเสร็จไปเมื่อเร็วๆนี้ครับ ก็ไม่เห็นวุ่นวายครับผมนะครับ
อืม
แมตช์ชลบุรีแข่งสภากรรมการนายกคนใหม่ก็มานั่งชมเลยทั้งคณะครับผม
อื
แต่ประเทศไทยมันวุ่นวายไปนิดหนึ่งแค่นั้นเองครับคือ
ม อืม
คง คือ เราต้องยอมรับเรื่องการเปลี่ยนแปลงครับ
อืม
คือตรงนี้
อ่าฮะ
ผมเป็นหนึ่งในนั้นอ่ะแต่ผมเห็นโครงสร้างปีนี้มันไม่ใช่ โครงสร้างที่ การบริหารที่มันเป็น แบ่งสรรงานนะครับไม่ใช่ว่าแค่คนคนเดียวนะครับซึ่ง
อืม อืม
ผมว่าตรงนี้ที่ผมเห็นว่า มันดีกว่าเก่าแน่นอนครับผมครับ
อืมอืมเอ๊ะโค้ชเฮงครับเดี๋ยวเขาลงมือเลือกตั้งกันเริ่มเมื่อไหร่ครับวันนี้นี่เริ่ม10
อืม
โมงหรือเริ่มไปแล้ว9 โมงหรือ10 โมง
เวลาผมไม่ทราบครับแต่เพียงแต่ว่าผมต้องไปถึงที่นั่น ตอนเที่ยงครับผมครับ
อ๋
อ๋อ
น่าจะบ่ายโมงครับผม
อ
อ๋อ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 
ครับผม
เหรอฮะอ๋ออย่างงี้ก็ยังไม่ได้ไปถึงสถานที่เลย
อ๋อ ครับ
อ๋อยังครับผมยังครับ
อืม อืม
อ๋อแล้วที่คุณวิทยาบอกว่ามันท่าทางจะวุ่นวายนี่ก็เอาทางศาลปกฟ้องเขาก็ยกฟ้องไปแล้วอ่ะแต่นี้มันก็น่าจะกระบวนการเลือกตั้งมันก็น่าจะเดินไปได้แล้วนะ
ครับก็ยกฟ้องไปก่อนนะครับผม
อ่า
ครับก็คงตัดสินทีหลังนะครับผมแต่ว่า เลือกตั้งนี้เกิดขึ้นได้อยู่แล้วครับผมครับ
อ๋
อืม
เพียงแต่ว่ามันจะไม่เกิดก็
อ
มันก็เหมือนมีทุกปีครับ คือสมัยก่อน คุณวิรัต มาลงก็มันก็มีม็อบครับ
อืม
อืม
ครับ ที่ผมจำได้ก็คือผมก็เคยลงชิงกับนายกอาจารย์วิจิตรเกตแก้ว
ครับอืม
อืม
ครับผมได้แค่19คะแนนคือมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับผม
อืมอืมอืม
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกคือคะแนน ผมบอกมันไม่ค่อยโปร่งใสครับ
อืมอืม
ครับ
อืม
อืม
อ่ะ
คือคราวนี้ของท่านสมยศผมก็ดูว่า
ฮะ ฮะ
มันเป็นเรื่องปกติครับที่ล็อบบี้ใครก็ล็อบบี้คุณวรวีก็ล็อบบี้
ครับ ครับ
คุณสมยศก็ล็อบบี้มันก็ล็อบบี้ทั้งสองฝ่ายเพียงแต่ว่า ใครจะมีความศรัทธาต่อคนนั้นมากกว่ากันนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีใครล็อบบี้มีแต่
อ่าอ่า
ทางคุณวรวีล็อบบี้คนเดียวอาจารย์วิจิตรล็อบบี้คนเดียวนะซึ่งตรงนี้มันก็ไม่มีใครสู้ได้ครับขนาดครั้งล่าสุด2ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม ฮะ
คุณวิรัตได้เห็นอยู่แล้วครับ
อืม
แต่ว่ามันก็ แพ้ไปครับแต่ว่าเที่ยวนี้ผมเห็นท่านสมยศเขาทำงานละเอียดมากนะครับ
อืม
อืม
ที่สำคัญคือ
อืม
โครงสร้างที่การบริหารเนี่ยมันเป็นโครงสร้างที่ เป็นสากลนะครับผม
อืมอืม
นะครับซึ่งสมัยก่อนเดนมาร์กคราเมอร์เขาอยากมาวางให้อยู่แล้วแต่ว่าเราไม่เอากันแค่นั้นเอง
อืม
ในโครงสร้างในส่วนของผมก็จะเป็นเรื่องของการ
อืม
พัฒนา
ด้านเทคนิค
ด้านเทคนิคซึ่งเรายังไม่มีเลยคือจริงๆผมก็ ไม่อยากทำนะครับจริงๆแล้ว
อ๋อยังไงฮะอืม
แต่จริงๆผมมีความตั้งใจว่ามันต้องมีโครงสร้างคือบ้านเราไม่มีโครงสร้างครับ
อืมอืม
อืม
ผมกล่าวว่าถ้าวางโครงสร้างเสร็จปั๊บเนี่ย
อืม
ผมอาจจะลาออกก็ได้ครับผม
อื
ครับ
อ๋อ
มอืม
แต่จริงๆแล้วมันต้องมีโครงสร้างครับคือถ้ามีโครงสร้างปั๊บเนี่ยครับ ฟุตบอลเราอ่ะจะ เดินหน้าจะไป เดินหน้าอย่างต่อเนื่องครับไม่ใช่ไปหยุดหยุดแล้วอะไรไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาโค้ชพัฒนา
เออ
อืม
ผู้ฝึกสอนซึ่งโน้ตฮาวใหม่ๆเนี่ย ผมว่าโค้ชในเมืองไทยเนี่ยจะได้ผลประโยชน์เต็มๆเลยครับ
โครงสร้างเนี่ยหมายถึงพวกไอ้ license อะไรพวกนั้นใช่ไหมฮะ
มันทุกอย่างครับหน้าที่ของฝ่ายเทคนิคก็คือการ
อืมอืม
สร้างเยาวชนการทำงานร่วมกับโค้ชทีมชาติ
อืมอืมอืม อืม
การ
สร้างอะคาเดมี่อะไรพวกนี้อ่า
พัฒนาลีกภายในประเทศว่า
อืมอืม
อย่างคนดูปีนี้2 ล้านปีหน้าเราจะเพิ่มมาเป็น2.5 ล้าน 3 ล้านยังไงคือ
อืม
อืม
วิธีการเล่น มันบกพร่องตรงไหน
อืม
จริงๆแล้วโค้ช มีความสามารถขนาดไหนเราจะรู้เลยครับเพราะนั้นเราจะต้องมันต้อง เป็นฝ่ายเทคนิคที่ช่วยซึ่งจริงๆแล้วตำแหน่งสำคัญ
อืมอืม
ในสมาคมฟุตบอลเนี่ยมันแค่นายก3 คนครับนายก มีหน้าที่ออกนโยบาย
อืม
คนที่2ก็คือเลขาซึ่งจะต้องเก่งครับผม
อืมอืม
อืม
คนที่3ก็คือฝ่ายเทคนิคอะ
ครับ
อืม
นอกนั้นก็คือโอ้ทำงานกัน
อืมอืม
แต่จริงๆแต่แล้วมันที่ผ่านมามันไม่ใช่แค่นั้นเองครับผมครับ
แล้วคราวนี้มีหวังไหมอ่ะ
อืม นี่มีโพลเขาบอกนะว่าจะชนะนะ
ตามโพลเขาบอกว่าชนะนี่
พลตำรวจเอกสมยศจะชนะนะบิ๊กออสชนะอืม
คือสองครั้งที่ผ่านมามันก็ใครๆก็คิดว่าชนะครับแต่ว่า คือบอกตรงผมบอกตรงนะครับว่า
<laughs> ครับ
ผมเห็น แต่ละสโมสรที่เดินทางเข้ามาร่วมสัมมนาประชุม
อืมอืมอืม
ผมรู้สึก ดีใจอะที่เห็นว่าเขา
เขาก็ดูคึกคักเข้มแข็ง
อืม
ใช่ครับผมแต่เข้าไปข้างในแล้วคือ
อืม
ผมบอกตรงคนไทยเห็นแก่ตัวครับผม
ยังไงโค้ช
คือ
ก็ยังเอาพวกอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ครับคือเห็นแก่ตัวคือ ผลสุดท้ายมันก็ต้อง สมมตินะครับ
ฮะ
อืม
ถ้าผมเป็นคนไม่ให้เกียรติตัวเองนะครับ
ฮะ
ผมไปแข่งบอลแล้วผม ล้มบอลเอาตังค์
อืม
อ่า
เข้ากระเป๋าตัวเองเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่ง ถ้าเป็นคนเห็นแก่ตัวครับตอนนี้มันง่ายมากครับที่ว่า
หมายถึงว่าเขาอาจจะมีชื่อเสียงเหรอ
ช่
อ่า
วยกาให้อีกฝั่งได้ไหม
อ๋
อ่าอ่า
เดี๋ยว
อ
คุณรับไปเลยคุณได้สปอนเซอร์ฝั่งนี้แค่500,000เดี๋ยวผมให้คุณสัก2 ล้าน
อ๋อ
อ่าคือตอนนี้โค้ชห่วงเรื่องไม่นับถือตัวเองขายเขาเรียกอะไรล้มบอลน่ะขายเสียง
คือ จริงๆ ตรงนี้ผมบอกตรงเลยครับผม บอกจริงว่า คนไทยอ่ะครับบางคนนะครับ
อืม
อ๋อ
เป็นอย่างนั้นครับเห็นแก่ตัว
เอ๊ะแต่คราวนี้เนี่ยในแง่ของมันก็มีโอเค18 18 30ใช่ไหมซึ่งเท่าที่ฟังแล้วก็6ใช่ไหมฮะทีนี้เท่าที่ฟังเนี่ยไอ้30ดิวิชั่น2เนี่ยก็มาทางสายบิ๊กออสเยอะนี่
ครับผม ครับมันก็เยอะจริงครับเดี๋ยวสุดท้ายเข้าไปเราไม่รู้ครับผม
อ่า อ๋อ
ตอนกานี่ไม่รู้ถูกไหมฮะ
ครับผม
ตอนเลือกนี่ไม่รู้
ก่อนมาก็ไม่รู้ว่าเขา2
ตอนมา
ล้านหรือเปล่าไง
โอ้แต่โพลออกมานี่40กว่าแต้มเลยนะฮะ
เออ
ครับก็คือ ถ้า ฝ่ายคุณสมยศชนะผมว่าฟุตบอล มันพัฒนา
อ่า
แน่นอนผมรับประกัน
อืม
คือ
10,000%เลยครับ
คือโค้ชเฮดอันนี้เราก็พูดแบบคนดูบอลหมายถึงว่าดูบอลเชียร์ฟุตบอลรักฟุตบอลไทยนะเป็นคนไทยนะ
ครับ
คือถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลงมันก็เป็นอย่างที่เคยเป็นมันนั่นแหละ แต่ถ้ามันเปลี่ยนแปลงมันก็จะมีความเปลี่ยนไปอันนี้คิดแบบง่ายๆก่อนรวบๆทีนี้โค้ชกำลังบอกว่ามันมี2
ครับ
ล้านเกิดขึ้นโค้ชตัวเลข2 ล้านนี่พูดติ้งต่างหรือมันจริงๆมีการซื้อกัน2
ครับผม
ล้านจริงๆหรือเปล่า
โอ้มันมีเยอะกว่านั้นครับผมว่าครับผม
อ๋อเหรออ๋อ
อ๋อ
ครับ
เอ๊ะทีนี้ผมถามประเด็นที่ผมคาใจมานานแล้วนะ ว่าทำไม เขาถึงไม่ยอมลุกออกสักที
อืม คือ ถ้าเราฟัง จาก คนของ AFC
ฮะ
นะครับ
ฮะ
เราเห็นว่า ทุกบาททุกสตางค์เราได้จากฟีฟ่าเนี่ย มันเยอะมากครับ
อ๋อ
อืม
นะครับ แล้วลิขสิทธิ์เนี่ย มันก็อยู่ในมือของคนแค่4 คนต่ำกว่า 4 คน
อืม
อืม
ที่จะตัดสินว่าจะไปทางไหนยังไงน่ะอ่า
นะครับ ใช่ครับผมคือมันไม่กระจายครับมัน
อืม
อ่า
กระจายเราจะเห็นว่า บางสโมสรก็ต้องยุบไปเลิกไปเนี่ย
อืม
ซึ่ง ตรงนี้ว่าเงินตรงนี้มันไม่ถึงสโมสรครับสโมสร แต่ละสโมสรเนี่ยแต่ละปีเนี่ย มันคือ90%ครับ
ครับ
มันเจ๊งนะครับผม
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
เหรอ
คือเราจะทำไงให้อยู่ได้แล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
อืม
แน่นอนมันพัฒนาแน่นอนครับสำหรับผมบอกตรงผมถ้าผมเข้าไปทำงานในฝ่ายเทคนิคเนี่ยผมเห็นเลยว่า
อืม
มันพัฒนา ไวมากครับผม
อืม
ผมมั่นใจเลยครับผมครับ
อืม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 
ครับ อืม
แสดงว่ามันก็มีอะไรที่ซุกอยู่ใต้พรมเยอะเหลือเกินใช่ไหม
ตรงนี้ผมไม่อยากเข้าไปนั่นนะครับเพราะว่า
อืม
เรื่องเงินเรื่องทองไม่เข้าใครออกใครแล้วแต่ผมว่าคือผลประโยชน์ตรงนี้มันมีเยอะมหาศาลนะครับผม
อ่า
อ๋อโอ้ยอย่างนี้
อ่า
ครับ
ผมฟังดูก็มีโอกาสพลิกล็อกเหมือนกันดิ
เออถ้าเกมมันพลิกเนื่องจากมีการ
สมมติครับสมมติผมขายหนมครกได้
เออ
ปีละ100ครับ
ฮะ
ครับ
แต่ผมมาทำฟุตบอลได้ปีละ 2,000 นะครับ
อ่า
อืม
ผมก็ทำฟุตบอลดีกว่าผมไม่ขายหนมครกครับผม
อ่าอ่าเข้าใจครับเข้าใจคือจะมารักทำขนมครกเพื่อจะให้ได้100เดียวก็ไม่ไหวเนอะ2,000ดีกว่าเนอะทำฟุตบอลได้2,000เอา
ครับ ครับผม ครับครับ
ทีนี้ทีนี้ถ้าเกิดมีการซื้อเสียงกันแล้วมันพลิกล็อกจริงอย่างโค้ชหินไว้เนี่ยนะบอกใบ้ไว้เนี่ยนะครับจะมีวิธีดำเนินการอะไรไงหรือก็ยอมแพ้หอบกระเป๋ากลับบ้าน
ครับ
บิ๊กออสมีวิธีแก้ลำยังไงไหม
ผมก็ว่า ผมบอกตรงครับ
ครับ
พูดคำเดียวก็คือตามภาษาพระครับผม
ฮะ
เป็นกรรมของประเทศไทยครับผม
โอ
ครั้บผม
ยโค้ชเฮงใจคอน่าจะหมดเวรหมดกรรมกันสักทีเนาะใจคอ
ครับ ครับ
เอาละครับยังไงเดี๋ยวเราติดตามต่อให้กำลังใจแล้วกันนะครับโค้ชครับนะครับ
ครับ
ได้ครับผมครับ
ขอบพระคุณ
ครับ
ขอบคุณมาก
อย่างสูงนะ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณวิทยาลาหกุลนะ
โอ้โห ฟัง